ต่อไปเรามาสร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นรูปปิดบนระนาบที่มีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราสร้างส่วนของเส้นตรง AB ความยาวตามต้องการนะคะ ค่ะ เราจะให้จุดนี้เป็นจุด A นะคะ แล้วก็ให้จุดนี้เป็นจุด B ค่ะ ต่อไปเราใช้วงเวียน สร้างจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ใช้จุด A และจุด B เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็รัศมียาวมากกว่าครึ่งหนึ่ง รัศมียาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง AB นะคะ หรือว่ายาวมากกว่าส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ค่ะ เราจะให้จุดนี้เป็นจุด C นะคะ ค่ะ ต่อไปก็สร้างส่วนของเส้นตรง AC นะคะ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง BC นะคะ ค่ะ จากการสร้างข้างต้นนะคะ จะได้ว่า ด้าน AC นะคะ มีความยาวเท่ากับด้าน BC นะคะ คือด้านนี้ กับด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะคะ เราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ